นี่คุณไปเรียนรู้การขายมาจากไหนครับเนี่ย
ถูกต้องจากตต อ่าตตและอจ
ไม่เดี๋ยวต้องบอกจุฬาดิ
อจร จ้ะจร
เออ
ใช่ใช่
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 อยากไปชิมนี่ไง มาเลยมาเลย
มาเลยมาเลยมาเลย อยู่ถึงสี่ทุ่มวันนี้
คือร้าน เออ อยู่ถึงสี่ทุ่ม แล้วก็ตอนนี้เนี่ย จริง ๆ ทางงานเนี่ยจะมีคอนเสิร์ตด้วย
ใช่มีคอนเสิร์ตด้วย
ใครที่ว่างๆก็สามารถมาแวะฟังดนตรีกันได้ วันนี้วันวันอังคารเนาะพรุ่งนี้ก็
ใช่วันอังคาร
ไม่เป็นไรมาเดินดูได้ เพราะว่า
ใช่
สี่ทุ่มกลับบ้านนอนสบายแล้วนี่ได้โยเกิร์ตกินอร่อยๆด้วย
ใช่ ใช่ มีแค่วันนี้วันสุดท้ายแล้ว วันนี้วันสุดท้าย
อืม
วันสุดท้ายแล้ว
มาไปช่วยเพื่อนทำงานก่อน
โอเคไปช่วยเพื่อนทำงานได้ ตั้งได้นะ
นี่นะครับ
ตั้งได้นะ
ได้ได้ ยังไงฝากอีกทีดิฝากอีกที
เออโอเค ขอพนมฝากร้าน เออน้องขอร้องพี่อย่าปั่นนะคะ โยเกิร์ตปั่นที่อร่อยที่สุดในสยามนะ ตอนนี้คนขายสวยมาก ในบูธมีหลายคนช่วยกันขายเพราะว่าเดี๋ยวจะเข้าเนื้อ แล้วก็สามารถมาเลือกท็อปปิ้งได้เลยมีเออสาม range ราคา เจ็ดสิบเก้า บาทหนึ่งท็อปปิ้งแปดสิบเก้า บาทสองท็อปปิ้งเก้าสิบเก้า บาทสามท็อปปิ้งนะคะ
อ่า
มากันได้จนถึงสี่ทุ่มวันนี้เลย ขอบคุณมากค่ะ
ใครฟังไม่ทันก็มาดูหน้าร้านได้มีแปะอยู่
อ๋อใช่ <laughs> มาดูหน้าร้าน
เออโอเค
อ่ะใช่
ได้ได้เฮ้ยอร่อยมากอร่อยมาก ดีดีดี
ขอบคุณนะคะ
ได้ได้ได้
ขอบคุณที่มาช่วยเหลือกัน อยู่หลังร้านก็ได้นะจริงๆอะนั่งได้นั่งได้เลย
ฮะ เออเดี๋ยวนั่งกินก่อนดีกว่านั่งพูดคุยนั่ง
นั่งได้นั่งได้นั่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวยืนกินเดี๋ยวยืนกินอยู่นี่
ใช่ มันใช่ทำได้ ใช่แต่น้ำผึ้งน้ำผึ้งจริงน้ำผึ้งดอย เติมไม่เติม
ไม่รู้เขาน่าจะเขาน่าจะเคยเห็นก็เลยเรียก
เรียกเรียกเหมือนกันดีแล้วจ้า
เยอะถึงกี่โมงอ่ะ ผู้หญิงเป็นแฟน
เฮ้ยปากเลอะ
ผู้หญิงเป็นแฟนพี่จำเหรอคะ
น้องสาวครับน้องสาวร้านนี้
หน้าเหมือนกันมากเลยนะ
เออ
ยูทูบ เรียกกัน นึกว่าสนิทกันแต่ไม่รู้จัก
ไม่รู้จักอ้าว
บอกพี่จำพี่จำแวะทานหน่อย แวะกินได้นะ
เดี๋ยวเรากลับมาหาเขาอุตส่าห์เรียก เราจะบอกเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวต้องกลับไป
อ๋อโอเคได้มีมีอันนึงมีโคเก้อร่อยมาก
ใช่ใช่ ไม่เดี๋ยวเดินกลับไป ใช่บอกเขาไปแล้วว่า นั้น เยอะแต่ว่า คือมีของขายเยอะว่ะ แบบ
ใช่เยอะมาก
ครับโอ๊ยโทษครับโทษครับโทษครับ
แล้วเขาจัดโอเคนะอันนี้ของอันนี้ของคาวนะอาจารย์
ใช่ของคาว
อันนี้เครื่องดื่ม
เครื่องดื่มใช่ใช่ใช่เครื่องดื่มหมดเลย
เออเครื่องดื่มมาเลย
แบ่งเป็นโซนไป
ใช่แบ่งเป็นโซน
ดีนะ
แล้วก็มีนิสิตกับแบบว่าร้านข้างนอกอะผสมกันไป
อืม
งั้นดูว่า
กูดกูด
แป๊บเดียว
ไม่อันนี้คือ staff
น้องจำรีวิวตลาดหน่อยครับเฮ้ยของกินเยอะโคตร อุ้ยพูดได้ปะวะ เยอะมาก
สิ่งแรกที่เราต้องมากินคือโยเกิร์ตปั่น ใช่
คือจะไม่ให้เขากินข้าวบ้างเลย
เราเล่นเราเล่นเราเล่นมีอะไรอย่างให้เลือกสรร
แซวแซว
เดี๋ยวก่อนที่นี่กินแล้วหิวอย่างอื่นเมาเลย
ใช่ใช่กินแล้วหิวต่อไปเรื่อยๆกินต่อไปเรื่อย
เออ หรือเราจะตบท้ายด้วยโยเกิร์ตก็ยังได้
ๆก็ใช่ก็ถูก
ใช่ปะ
อยู่ถึงสี่ทุ่มไม่พี่จำอยู่ถึงสี่ทุ่มเปล่าไม่น่า
จะเปิด เออ ไม่น่า
ไม่น่าน่าจะกลับก่อน
ไม่น่าไม่น่า เออ
ตอนนี้ก็กลายเป็นทีมพีอาร์
ใช่ใช่
ตอนแรกบีบซอสอยู่
เออ
ปังปังปัง ถือให้ถือให้
โอเคแป๊บ thank you และและและเสื้อเสื้อน้ำเงินนี่ก็คือรุ่นเดียวกันปะ
staff staff ไม่แน่ใจน่าจะน่าจะแบบคละรุ่นกัน
อ๋อเป็นเป็น staff อ๋อหารุ่นกัน
มีคนบอกว่าพี่จำรอก่อน
มามามารีบมายังอยู่
หนูจ่ายยี่สิบ พี่ยืนรอที่หน้าร้านทีค่ะ
<laughs> คือจ้างก็อยู่งั้น งงนะ
งงเลย พี่จำรับหิ้วไหมหิ้วโยเกิร์ตเหรอ
โยเกิร์ต
รับหิ้ว
หนูไม่ใช่แก๊ปนะหนู
ไม่แต่วันนี้ใส่เสื้อเขียว
เออว่ะ แล้วพูดชื่อแบรนด์ฉ่ำ
อ๋อโทษ หมายถึงพี่จำพูด
วันนี้พี่เออใช่
พี่จำพูดเองคนเดียว
ได้เลยถ้าถ้าใครเจอใครเดินผ่านสามารถ
นี่เพื่อนบอกว่าเพื่อนอยากขอถ่ายรูปเข้าฟัง
กันได้ ขอได้สิ
เข้าฟังถ่ายรูปไหม
ได้สิได้สิ
เดี๋ยวถือให้เดี๋ยวถือให้บริการทุกระดับประทับใจ
ไม่เป็นไรไม่เหนื่อย นี่รุ่นเดียวกันหมดเลยเหรอ
ใช่ เรื่องเนี้ยเป็นเพื่อนกันเพื่อนในห้อง นี่นะคะ เฮ้ยเฮ้ย
สู้สู้
เฮ้ย
ไม่ยานวันเองอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย ค่าที่แพง
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ตอนนี้เข้าเนื้อเข้าเนื้อทุกบาททุกสตางค์
เนี่ยบ่นทุกวัน
จริง
สู้สู้
สยามสแควร์นะคะ ปึ้ง
สยามสแควร์ครับผม
กำลังออกเดินทางจากอ่างทอง
อ่างทอง <laughs> จะมาทันไหมน่ะพี่
ถ้า เราหน้าเราหน้ามานะทำอย่างนี้นะขายแค่ร้อยเก้าเก้าแล้วเราเงียบแน่เลย ไม่ทันขายจำนวนจำนวนไม่ได้แน่
ร้อยเก้าเก้าเลยเหรอ ไม่ได้ไม่ได้เป็นแบบว่า feel แบรนด์ดัง เราต้อง
เออเป็น feel homemade นะ
feel แบบ
homemade
ใช่ เราต้อง แนะนำเมนูหน่อยครับเฮ้ยจริงๆอ่ะแจมอะไรนะแจมชอย
Jam's favorite.
แจมเชอร์เลตก็อร่อย เป็นนูเทลล่าแล้วก็เป็นคือจริงๆอ่ะมันคือเนื้อโยเกิร์ตมากกว่า ที่เป็นที่สามารถแบบ
เออเออเป็น slushy
slushy เนาะมันอาจจะไม่ใช่แบบ traditional โยเกิร์ตแบบว่า ที่ซื้อได้ตามไม่ได้โยเกิร์ตตัก
ไม่ใช่โยเกิร์ตตัก
เป็นโยเกิร์ตที่เอาไว้ดื่ม อร่อยอร่อยพี่จำ someone is claiming your face and making a TikTok.
Report.
Got views. Report.
Report. Thank you for telling ครับ
Please report.
เขาบอกให้พี่ดังเปิดคาเฟ่
เป็นคาเฟ่เหรอ เออ คาเฟ่หมา อะไรอย่างเงี้ยเออ
เอาคนเมื่อกี้มายังไม่งั้นจะคิดสี่สิบแล้วนะที่บอกจะจ่ายยี่สิบอ่ะ
เออนั่นน่ะสิ
เออ
คิดสี่
มีคน
เฮ้ย
สิบแล้วนะ
บอกว่าจ่ายจะจ่ายยี่สิบให้พี่ดังยืนรอ
อ๋อตอนนี้โอ้โห เราอยู่ท้ายๆเลยนี่หว่า
ไม่จริง ๆ แล้วต้นงานคือทางนี้
อ๋อ ต้นงานคือทางนี้โอเค
ใช่ต้นงานคือทางนี้เข้า แต่ว่า แต่ว่า แบบมาจาก บี ที เอส มันง่ายกว่า
เออ เข้าใจ แล้วก็ไปสุดนู่นเลยนะ
ใช่ไป ไปถึงแค่ตรงเวที คือเวทีหลังเวทีจะไม่มีบูธละ
อ๋อเวที
มีแค่ตรง
เออเออ ได้ มายัง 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 หรือพาป้า เดี๋ยวพาป้าไปเดินเล่นดูของอะไรอื่นดีกว่าดีกว่า
ได้
เดี๋ยวไปเดินดูดีกว่าว่า งานวันนี้มีร้านอะไรบ้างเผื่อใคร ด้วยแต่ว่าฝากร้านน้องสาวด้วย อันนี้นะฮะเดี๋ยวไปดูก่อน ได้ครับได้ครับ มาสิมาสิ มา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 ขอบคุณครับ เฮ้ยฝากอุดหนุนน้องสาวด้วย โยเกิร์ตถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่านั่น <laughs> ไปเดี๋ยวกลับไปดูร้านโครเก้
เมื่อกี้ตอนแรกเออเขาคือร้านอะไรที่เรียกที่เรียกมาแก
มันคือโครเก้ป่ะ มันคือโครเก้ป่ะ น่าจะโครเก้ ได้ได้ My sister booth is A nineteen. Yeah yeah should try it. เอ่อสั่ง Jam's Favorite ครับ ไปตามได้ไปตามได้ โอเค
ครับ
ครับ
ถ่ายรูปด้วย
มาได้ครับได้ครับ
ตาม
เฮ้ย ขอบคุณมากครับ
ขอแบบวิดีโอด้วย
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับโชคดีครับ
มีไลฟ์สดเหรอครับ
ครับ อ๋อครับผมได้ครับได้ครับ
ไปถ่ายไปถ่าย
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับอ๋อได้ครับได้ครับ
แค่ให้ลูกชายดู
อ๋อครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ โชคดีครับ โชคดีครับ ไป อุ๊ยสวัสดีครับสวัสดีครับ
โยเกิร์ตกิน
โอเค โอเค ได้ ฝากชิมด้วยนะ ฝากชิม ฝากรีวิวด้วย ขอบคุณครับ โอ้บรรยากาศมีแต่
เนี่ยเนี่ยเนี่ย ไบเลย
ใช่เหรอโอเคโอเคใช่ใช่ เท่าไหร่จ๊ะเนี่ย ได้สิ ได้สิ เท่าไหร่ เท่าไหร่ไหน มีอะไร มีอะไรนำเสนอ
เป็น chicken waffle กับ secret sauce
Chicken waffle secret sauce เหรอ มาหนึ่งชิ้น
ใส่จานจานใส่
พี่เอาใส่กล่องดีกว่าครับ แปดสิบเก้าบาทใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเบิกเงินแป๊บ อะไรนะ ลากไปเลยก็ได้จ้ะ ขอบคุณครับ ใส่กล่องใส่กล่อง เอาเหรอ งั้นต้องสแกนนะต้องสแกน เดี๋ยวไม่ต้องไม่ต้อง งั้นเดี๋ยวสแกนเอา ใช่ใช่ไลฟ์อยู่ เฮ้ยทุกคนงั้นเดี๋ยวลงไลฟ์ก่อนนะ ขอจ่ายตังค์แป๊บ ฮะ <laughs> อะไรนะ อย่าเพิ่งลง เอออ่ะ ถ้าเกิดให้ฟรีเราเดี๋ยวเราเปิดหน้าร้านให้ โอเคป่ะอ่าโอเคโอเคเป็นงั้นดีกว่า <laughs> โอ้โห เป็น พี อาร์ ที่แบบโคตรคุ้มอ่ะ เออ โอเค เฮ้ย เราเจอ เราเจอร้านที่ใจดีมาก เขาให้เขาให้แซนด์วิชเราหนึ่งชิ้น เดี๋ยวเราจะ ถ้าอร่อยเดี๋ยวเราเปิด เปิดร้านให้เลย ฮะ ก็ <laughs> อร่อยดิ เราต้องมั่นใจว่าเราอร่อยดิ เออ เดี๋ยวเราเปิด เดี๋ยวเราเปิดร้านให้ ครับ อ่านี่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 ดูดู ร้านนี้นะจ๊ะ บี เก้า บี เก้า <laughs> อ่ะ Bites Brunch Vibes Lunch Price เฮ้ยใครใครที่ชอบกิน feel แบบว่าเป็นวาฟเฟิลเป็นแบบว่าอเมริกันวาฟเฟิลใส่ crispy chicken ต้องมา นี่นะฮะ ให้ดูให้ดูให้ดู process ด้วยดีกว่าอ่ะ ได้เลยครับ นี่โอ้โหน่ากินเวอร์ นี่นะครับ ราคาราคาเท่าไหร่จานนี้ แปดสิบเก้าบาทเท่านั้นเอง โอ้โห ใครที่อยู่แถวนี้ก็มาอุดหนุนได้ อะไบส์อะไบส์เออ ไม่ไม่นี่เขาเลี้ยง
เอางั้นเหรอโอ้โหอยากเดียวแล้ว
เออเขาเลี้ยง สุดยอดมาก ได้เลยครับ ขอบคุณนะครับ ได้ครับ อีกรอบอีกรอบอ่านี่ ฝากร้านหน่อย ฝากร้านหน่อย
ฝากร้านเอาไว้ด้วยนะคะ ขาย chicken waffle วันนี้วันสุดท้ายแล้วนะคะ ศูนย์เก้านะคะที่สยามเวิลด์สตรีทค่ะ
Yeah
มากันเยอะๆค่ะ ขอบคุณ
เออ มากันเยอะๆ มากันเยอะๆ โอเค น้องๆ น่ารักมาก
เดินจะเดินหรือจะกลับหรือยังไง
เดี๋ยวเดินไปดูข้างหน้าหน่อย อยากรู้ว่าเขาโชว์อะไรกัน ของจุ๋มวันนี้มา มาเดิน feel feel แบบว่าตลาดนัด ได้เลยได้เลย เดี๋ยวเราใส่ถุงก่อน Yummy โห ของกินเยอะมากจริงๆอ๋อได้สิได้สิ ได้สิได้สิ ถือไม่ได้ เพราะว่า ติดอันนี้ขอบคุณครับ ได้สิ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ โอเค โอเค มามา ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ เฮ้ยขอบคุณครับ ขอบคุณครับ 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 ฮะ ได้สิ ได้สิ ถ่ายยังไงอ่ะ มีคนถ่าย ถ่ายให้หน่อย ถ่ายให้หน่อย โอเค โอเค ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอให้ขายดีๆ ได้ครับ ได้ครับ
อะไรนะ เพื่อนขอถ่ายรูปด้วย
สวัสดีครับได้สิ ได้สิ
ถ่ายให้ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ มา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  มา
คือเพื่อนนั่งอยู่ข้างหลังร้าน
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับผม
เดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวเจอกันพี่ เดี๋ยวไปดูหน้าครับ อ๋อได้ครับ มามามา ได้ไหมได้ไหมโอเค ขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับฝากด้วยครับฝากด้วยครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับเจอกันขอบคุณครับ
แมลงนะครับ
ครับ
สามสองหนึ่งครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ โอ้ มีคน วัยรุ่นหล่อๆสวยๆเต็มไปหมด
ละลายหมดแล้วเอาเอา กินเอาไม่เดี๋ยวถึง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมาได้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 
ปล่อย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 เดี๋ยวถึงเดี๋ยว
ไม่ไม่ไม่เป็นไรไม่มันเดี๋ยวมันปล่อยไม่ได้
เฮ้ย
ดื้อจริงๆคนเยอะสุดๆสำหรับใครที่ เดี๋ยวได้ครับ <laughs> มามา เฮ้ยสุดยอด แก้วคู่อ่ะมามามา Thank you เจอกันนะเจอกันนะ
สร้างกันเอาไว้ มันนาน
เฮ้ยใครขึ้นอ่ะ ไปดูดีกว่าไปดูดีกว่า
ไม่เคยทอด
บูธโยเกิร์ตอยู่ตรง
ขอบคุณ
เอ่อหน้าร้านป๊อปมานะครับหน้าร้าน เอส โอ เอส ใครที่มาก็ แวะไปลองชิมแวะไป อุดหนุนแวะไป support น้องสาวผมได้ เป็นครั้งแรกเลยที่แบบว่านาง ออกมาทำอะไรแบบนี้มาให้กำลังใจนางหน่อย สวัสดีจ้า เฮ้ย บูธน้องสาวอยู่ตรงนู้นนะเออ เอ เอ สิบเก้าเออ ใช่ใช่ใช่จำได้จำได้เออเออโอเค เฮ้ยจริงเหรอ มามา
ทำงานใกล้
เอาเหรอ โอเคโอเคได้ได้
ๆอยู่อีกนานไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดินดูงานแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวเดินกลับไปโอเคโอเคเฮ้ยลองชิมดูนะโอเค เอาได้ครับได้ครับ โอเค ขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ ได้เลยครับ <laughs> ได้เลยครับ
หนึ่งสองสามโอเค อีกรูปหนึ่งหนึ่งสองสาม
ขอบคุณครับ
ติดตามผลงานอยู่นะ
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับฝากด้วยนะครับจะปล่อยเพลงใหม่แล้วขอบคุณครับขอบคุณครับ มีแต่พี่ๆน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยวันนี้ หาไม่เจอ เด็กหยาม original ว่ะจริง เด็กหยาม original ขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ได้สิได้สิมาเลยครับครับ อะไรครับ ได้เลยได้เลยครับได้เลยครับ มามามาไหนดีแสงเข้าทางนี้เนาะ
ทางนี้ก็ได้ค่ะเข้าไปไหนก็ได้ค่ะ
<laughs> เฮ้ยได้ดิ
หนึ่งสองสามหนึ่งสอง
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ไม่ถ่ายสองคน
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ อ๋อได้เลยได้เลยมา
สองคนนะ
ขอบคุณครับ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 ขอให้ขายดีๆโอ้มีน้องๆมาเปิดบูธเยอะมากทุกคนแบบ ดูตั้งใจนะ ทุ่มเทนะ ลงแรงลงกายลงใจ เฮ้ยขอบคุณครับ เฮ้ยนี่เชอรี่ปะเนี่ย เหมือนเจอเพื่อนเลย เดี๋ยวให้ดู
นานแค่ไหน ที่ภาวนาคอยมองหาเธอ นานแค่ไหน ที่ตาฉันไม่ได้มองคนไหน
feel เด็กสยาม
นอกจากเธอ
อ้าวเราเด็กสยาม
เด็กสยามเวอร์
นานแค่ ไหน
บิ๊กแอนดี เขาเขาเก็บตังค์เหรอทำไม
เหมือนจะเก็บนะ
ที่ในใจของฉันคงไม่หยุด แต่ต่อให้มันจะนานสักแค่ไหน แค่ฉันจะมีแต่ความรักของฉันไม่เคยจะเสียดาย
นะเองเหรอ
ก่อนนี้สีฟ้าจำได้ที่เรามากินข้าวสีฟ้าแต่ก่อนเป็นสีฟ้า
อ๋อเออใช่ใช่
ที่ในใจ
เป็นสีฟ้า
ของฉัน
ย้ายไปแล้ว อืม เฮ้ยเสียงดีนะคนนี้
คงไม่หยุด เดิน
อืมน้องดีนะ
วู้
How Long จาก The thirty-eight Years Ago ค่ะ
มันเงียบจังอะ
ลองดีมาก yeah
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
โอเค
เหนื่อยกันยังครับ
เหนื่อยกันยังคะ
เยอะมาก
ไม่เหนื่อยนะร้อน
ไม่เหนื่อยนะคะ
ยืนยืนดูคอนเสิร์ตอยู่ครับผม
ไม่เหนื่อยงั้นเราไปกันต่อ
มาได้นะ
ไม่เหนื่อย
Biz and Beat
คือพวกเรานะคะได้เห็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไร
by ซี อี โอจุฬา วันนี้มาเดินเล่นมา
ปกติเดี๋ยวนี้ T-Pop ก็จะมี
ชิมโยเกิร์ตน้องสาวด้วย
แฟนแฟน shop
ใช่
ป่ะลองกันดีกว่า
แฟน shop นะ แล้วเดี๋ยวเรามาร้องไปด้วยกันนะคะ
มาได้สำหรับใครที่แบบเลิกงานแล้วก็มาได้
ขอเสียงคนโสดหน่อยได้ไหมคะ ขอเสียงทางด้านขวาหน่อยได้ไหมคะ เก่งมาก ขอเสียงทางด้านซ้ายหน่อยได้ไหมคะ
เออ
อยู่อยู่ช่วงนี้ไม่รู้ฉันเป็นอะไร เปิดดูซีรีส์เรื่องไหนไม่อินไม่ฟินเลย มองดูอกตาส่งยิ้มให้กันฉากไหนก็ไม่ทำให้ฉัน
ใช่ thirty-eight years ago
ทำไมเหมือน
ดีนะ
ใจฉัน
ร้องดีมาก เพิ่งเคยดูครั้งแรกเลย
ไม่ได้มีอะไร ไม่รู้ไม่ได้ตรงหัวใจ ก็เลยไม่รู้ว่าใจฉันลอยไปอยู่ไหน ใจมันหายไปสงสัยที่อยากที่เธอให้ใจมันหายไปวันที่ฉัน พบเธอ เธอที่ขโมยหัวใจของฉันไปหมดแล้ว ที่เธอเข้ามาข้างในที่ฉันยกให้เธอฉันไม่ยอมคืน
เออทำไมเขาไม่เข้าไปเนี่ย
ไม่รู้ทำไมฉันน้อย
เก็บเก็บไว้เก็บเงินเอา
เออ
ให้ฉันเอาแต่
เก็บเงิน
ไป
ใจเธอด้วยซ้ำก็เลยไปงั้นงั้นจนมาสักพักก็ถึงจะรู้
เอ๊ะจำได้ มามาถ่ายรูปกัน ไม่ได้ไปโหวตเลย
ไม่กล้าทักอ่ะ มันรู้สึกหวั่นไหวทุกครั้งที่เห็นเธอ ฉันไม่ได้มีอะไร
ร้อนมาก
ไม่ได้ว่าได้ตรงหัวใจ แต่พอจะรู้ว่า
ขอบคุณครับเจอกันเจอกันสู้ๆ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ เดี๋ยวขอนั่งพักร้อนแป๊บนึง ร้อนสุดๆเออ ไลฟ์อยู่ไลฟ์อยู่
โหไลฟ์ยาวเลย
ไลฟ์ยาวเลย โอเค เดี๋ยวไปแล้วนะทุกคนขออนุญาต ไปหาของกินแล้วก็ เดี๋ยว ไปเดินเล่นตามอัธยาศัย วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับบูธ เอ สิบเก้า ของน้องสาวมา มานั่นได้ได้เลยครับได้เลยครับ ได้เลย อุ้ยโอเค ขอบคุณครับขอบคุณครับ ได้ครับได้ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ บ๊ายบายทุกคนเจอกันเจอกันเจอกัน